สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นตัว เอส พี นะครับรถจดทะเบียนปีหกสี่นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับ เอส ดี หนึ่งหกสอง นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผานพวนตาช้างนะครับคันนี้สภาพเดิมๆนะครับลูกค้า สีสันเดิมๆชั่วโมงงานน้อยนะครับยางดีทั้งหมดสี่เส้นเลยนะครับชั่วโมงการทำงานครับคันนี้อยู่ที่ โหหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงครับ ใช้งานน้อยมากนะครับนี่ กล่องน้ำมันไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังไม่ถึงสี่ร้อยชั่วโมงก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ในห้าสิบชั่วโมงแรก ด้านท้ายนะครับนี่เป็นงานรถไล่นะครับผม ทุกจุดเดิมๆนะครับดุมล้อไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ สนใจนะครับนี่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่ครับสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผม สี่แสนแปดหมื่น บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคานบนนะครับเหมาะกับงานไล่มันมากเลยนะฮะคานโค้งหรือใครจะเอาไปลงงานนาก็ได้นะครับจะเปลี่ยนจากผานพวนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับนี่เลยเข้ามาทดลองขับมาต่อรองราคาได้ นะครับ สภาพสีสันนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับ ใครที่ต้องการหา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ศูนย์ คูโบต้าที่ตอนนี้ที่ยังขายเป็นรถใหม่อยู่เนาะ ก็ตอนนี้มือสองอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ก็มีนะครับสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียว สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับใบมีดคันบนพร้อมผานพวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ